สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานธรรมบ้านต้นไม้ EP2 การสร้างพระผงจักรพรรดิ ตอน เทปูนมวลสารลงหลุมพิมพ์ เชิญชมได้แล้วจ้า
ริจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาริจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธังสีวาริจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธังสีวาริจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสัง
พวกเราเหล่าพุทธภูมิพวกเราพร้อมหน้าพากันสวดมนต์ พระพุทธพรหมปัญโย ท่านมีเมตตารวมบุญให้เรา สวดมนต์และล้ำเลิศจะชุมเชิดเชิดพระศาสนา
ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ชื่นชอบตามอัธยาศัย ติดตามชมตอนต่อไปได้นะคะ การแกะ พระที่เราเท เพื่อนำไปแช่ในถังน้ำมนต์ พบกันใหม่เร็วๆนี้จ้า